อันนี้นะครับพามาฉีด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับแล้วก็ฮอร์โมนนมสดนะครับ ที่ต้นไม้ ของเรานะครับ ปลอดสารเคมีนะครับแบบ 100% นะครับ ประหยัดด้วยนะครับแล้วก็ได้ผลดีจุลินทรีย์ทำเองนะครับ ฮอร์โมนนมสดก็ทำเองนะครับ ฉีดได้หมดนะครับอันนี้มะพร้าว น้ำหอมบ้านแพ้วนะครับ ดูครับมะม่วงนะครับหลังจากทำตุ้มขุดเป็นวงให้น้ำขังเห็นไหมครับแตกชอด แตกย่อแตกยอดแตกช่อนะครับดีมากนะครับ เราต้องการบำรุงนะครับต้นไหนเราก็ นี่ครับ เดี๋ยวขอขึ้นหน่อย เป็นคันนะครับตรงนี้ปลูกคันหินนะครับเห็นไหมหินทั้งนั้นเลย แข็ง หินแข็งแข็งก็งามดีด้วยนะครับนี่ ฉีดไปเลยครับเพื่อบำรุง ต้นของเรานะครับ ต้นไม้ของเรา สวนผมปลอดสารเคมีแบบ 100% นะครับ ฝรั่ง นะครับ นี่ฝรั่ง ใช้เครื่องพ่นอย่างนี้ผมก็สั่งซื้อมานะก็ประหยัด เขาเรียกว่าประหยัดแรงประหยัดเวลาดีนะครับเพราะว่า อันนี้ขนุน ก็ฉีดได้นะครับ มะพร้าว อันนี้คือการบำรุงนะครับการดูแลเขาก็คือใส่ปุ๋ยทางใบนั่นแหละ นะครับเราจะฉีดที่ดินก็ได้นะจะใส่บัวมาราดรถก็ได้ใครไม่มีเครื่องฉีดอย่างผมก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็นำมา ใส่บัวมา นี่มะนาว ครับเดือนละครั้งก็ยังดีนะครับ เนี่ยครับเดือนละครั้งก็ยังดีนะครับ นี่ไม่ค่อยงามนะ เป็นเงาะนะครับตอนนี้ไม่ชอบดินหิน ขนุนเพาะเมล็ด ก็ นี่ครับมะม่วง ฉีดอย่างเงี้ยมันจะเป็นละอองฝอยดีนะครับมันก็จะ เขาเรียกว่า เรา ดีกว่าเราราดรถหน่อยเพราะว่าราดรถต้นใหญ่แล้วเราใช้บัวมันราดไม่ถึงยอดเขาหรอก นะครับเนี่ยอย่างนี้มันยัง เป็นละอองฝอยไปได้ เขาก็จะ เรียกว่า ได้ทั่ว ทั้งต้นอ่ะง่ายๆ นะครับ อันนี้คือนะครับถ้าเป็น อยู่สวนอย่างผมวิถีสวนนะครับชาวสวนอย่างผมก็ต้องแบบนี้ นะครับฉีดได้หมดนะจริงๆกล้วยเกยก็ฉีดได้แต่ผมสลับกันฉีด จริงๆวันนี้คิวของมะม่วงนะครับ จริงวันนี้จะเป็นคิวของมะม่วง เนี่ยครับ มะพร้าว น้ำหอมมันแพ้วนะ ไหมครับนี่ ม่วงเห็นไหมครับติดช่อ นะครับบำรุงไปเลยนะครับ ปุ๋ยน้ำ วิธีการผสมก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ฮอร์โมนนมสดแค่นั้นเองแล้วก็น้ำเปล่านะครับ น้ำ15 ลิตรประมาณนะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสัก100ฮอร์โมนนมสดสัก100 มิลลิลิตรจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสัก1 ลิตรประมาณนี้ แล้วแต่จะใช้มากก็ได้ผล ดีไม่มีข้อเสียนะครับยิ่งใช้มากก็ไม่มีข้อเสีย เพราะว่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ทำจากไข่ ฮอร์โมนนมสดก็ทำจากนมนะครับ บำรุง เป็นการบำรุง ก็คือปุ๋ยทางใบ นั่นเองนะ นี่ครับแม่ไง มาดูมะพร้าว นี่ วิถีสวนครับสวนฝนเป็ดเกษตรปลอดสารนะ อยู่วังหมันวัดสิงห์ ชัยนาท ส้ม โชกุนนะนี่เบตง ถือว่าชมสวนกันไปในตัวด้วยนะครับเนี่ย ฝรั่งกิมจู ฉีดได้ทุกชนิดนะครับบอกให้เลยว่าสูตรเนี้ย ฉีดได้ทุกชนิดผมไม่ได้ใช้เคมีปลอดสารเคมีแบบ 100% ครับสวนฝนเป็ดเกษตรปลอดสาร นี่คือปุ๋ยน้ำ ที่ผมใช้ทางใบ ใช้มาเป็นปีแล้วนะครับใช้ตั้งแต่ เริ่มปลูกนะ จนมาถึงณตอนนี้นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวต่อไปผมจะทำจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงแล้วก็ฮอร์โมนนมสดนะ บรรจุขวดสัก250 ml นะครับผมจะทำจำหน่าย นะครับก็แต่ว่าผมจะ ใช้เป็นสูตรหัวเชื้อนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ ผสมกับฮอร์โมนนมสดไปเลยนะครับพี่น้องสามารถไปใส่1ช้อนชา1ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะผสมน้ำ ราดรสอย่างผมเงี้ยได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทำ จำหน่ายก็ฝากสนับสนุนด้วยนะครับ อันนี้คือผมทดลองแล้วนะครับทดลองใช้แล้วมันได้ผลดี ผมถึงอยากจะ